สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ คลิปนี้ย่าง ย่างจากข้างหลังแปลงครับ เอฟ ซี เดินจากข้างหลังแปลงเพราะว่าทุกคลิปที่ผ่านมา ย่างเขาแต่ทั้งหน้าครับ เมื่อนี้จากหลังจากที่ เอฟ ซี หน้าดวงเฮาได้ มาเยี่ยมชมหลังจากที่กลับไปบ่รู้ว่าจักมือ เอฟ ซี หน้าดวงจำได้บ่ครับถ้าจำได้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานำเนี่ย ตอนช่วงที่ท่านมานั่นผมยังบ่ทันได้ หว่านปุ๋ยกำลังที่จะหว่านปุ๋ยพอดีครับ เอฟ ซี ก็เลย มาอัปเดตหลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จแล้ว สี่มื้อ หลังจากหว่านปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์ครับ เอฟ ซี เนี่ยครับ อึ๊บ ยังเบิ่งสกอนคลิปนี้ต้องขออภัยอีกคือเก่าครับบ่ลืมขาตั้งกล้อง เมื่อตอนเช้า ตอนเช้าไป ส่งหน่อไม้สดอยู่ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่น ครับ เอฟ ซี เอาหน่อไม้สดไปส่งลูกค้า เพิ่นได้โทรสั่งจอง ระบุจำนวน และก็น้ำหนักหน่อไม้สดครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับหน่อออกหลายแห้ง หน่อเริ่มออกแล้วหลังจากที่อากาศ อูดเอาครับ เอฟ ซี ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจังสิตกแต่ว่าบ่ตกอยู่สวนเฮาจักเที่ย ได้มาตกอยู่ ได้ตกอยู่แต่ละแวกข้างๆสวนไผ่สบายของเฮา ก็ยังคือ เอ่อ หดน้ำอยู่คือเก่าครับ เอฟ ซี ครับนี่ ใบเขียวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จักโมงแล้วล่ะนี่ สี่โมงแลงครับ เอฟ ซี แดดแก่ๆอ่อนๆกำลังสิตกผู้ ถ้า เอฟ ซี เฮาย่างเบิ่ง หน่อไม้พร้อม ก็คือโอ้ย เอฟ ซี ครับ เตรียมตัว หลังจากนี้ไปหาสงกรานต์ อภิมหาสงกรานต์เลยครับ เอฟ ซี ครับ ได้เงินแท้แน่นอนเบิ่ง แต่ละกอครับ เป็นกอที่ โอ้ยหน่อไม้แบบ ออกได้ท่านใจปีนี้ครับคือสงกรานต์นี่ อภิมหาสงกรานต์จะเป็นอย่างจังว่าอภิมหาสงกรานต์ ก็คือ ได้เงินแท้แน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นไปหาเงินมา มาให้เฮา ช่วงช่วงสงกรานต์นี่เฮา มีปัญญาบ่ ที่สิเตรียม ของอยากของกินไว้ต้อนรับ พี่น้องบ้านเฮา ลูกเต้าเล่าหลาน ที่ไป หาเงินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดครับ แล้วก็ เอากลับมา เตรียมมาซื้อครับเพิ่นบ่ได้หามาให้เฮาซื่อๆเด้คือเพิ่นหามานี่ เฮาต้องเตรียมของ ไว้ต้อนรับเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ขอเฮาจ้อย เพิ่นซื้อเฮา เอฟ ซี เพิ่นไปหาเงินแล้วก็กลับบ้านมาซื้อเฮา นี่โดยเฉพาะไผ่สะดิ้งนี่เห็นบ่ โอ้ยนอดกแห้ง แต่ว่ามันอยากย้อนแสงในจักหน่อย ก็เลยแบบแนมบ่ค่อยชัด พอปานใด นี่ครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งดู สังเกตยอดสังเกต หญ้า สิเป็นตุ่มๆอยู่นี่ครับ เอฟ ซี เคยเก็บเห็ดเพาะบ่ ที่เป็นขยักขยักขยักเห็ดนั่นสังเกตกอง กองอันอยู่กองใบกองฟางอยู่ อยู่โคนเพิ่นน่ะสิเป็นตุ่ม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 น่ะ เป็นยึกยักยึกยักเห็นบ่ มีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี เบิ่ง พวกน่ะอ้อมกอเลย นี่คือสวนไผ่อยู่สบายเป็น สวนไผ่สดิ้งครับ เอฟ ซี อ่าที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่สวนไผ่สดิ้ง มีจุดประสงค์และจุดมุ่งหมาย ให้ เอฟ ซี เฮา สร้างอาชีพครับ เอฟ ซี ผมบ่ได้บอกว่า ทำสวนไผ่แล้วรวยเด้ ผมไม่ได้พูดคำว่าทำสวนไผ่แล้วรวย ครับ เอฟ ซี แล้วผมอยากถาม เอฟ ซี บางคนว่า คำว่ารวยน่ะเท่าใดจังสิขึ้นขึ้นชื่อว่ารวย เท่าไหร่ ถึงจะขึ้นชื่อว่ารวย ส่วนผมเนี่ย ผมไม่ได้ประมาณการหรือไม่ได้ประเมินค่าว่าต้องทำเท่านั้นเท่านี้ ถึงจะรวย ผมเพียงแต่ทำแล้วผมสบายใจแล้วก็มีความสุข นี่ครับ เอฟ ซี ครับ สิ่งที่ผมทำผมมีผมมีความสุขกับกับสิ่งที่ผมเฮ็ด แล้วก็ถ่ายทอด เอ่อความสำเร็จ ออกให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชม สวนไผ่อยู่สบายพยายามแนะนำ แล้วก็เอ่อแนะนำแนวทาง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาสร้างอาชีพครับ เอฟ ซี ผมบ่ได้แนะนำว่าเอ่อเป็นแนวทางที่ อ่า ผมบ่ได้แนะแนวทางว่า ปลูกไผ่แล้วต้องรวย ทุกคนมีความสามารถบ่คือกันครับ เอฟ ซี ครับเบิ่ง บรรยากาศสะก่อนไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปพร้อม แล้วก็เบิ่งหน่อไม้เฮาไปนำ ว่า ความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้าน่ะ มันนำพามาถึงความภาคภูมิใจ แล้วก็ นั่นก็คือความสำเร็จนั่นเองครับ เอฟ ซี นี่ครับเบิ่งไผ่ หน่อไม้อ้อมกอเลยซึ่ง ได้หว่านปุ๋ยไปแล้วออกทุกหน่อออกทุกกอ ได้ออกทุกกอ ผมมีคำเอ่อผมมีคำถามของ เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งครับ ก็คือเพิ่นถามเขาว่า อยากมีรายได้วันละหนึ่งหมื่นต้องปลูกขนาดไหน ปลูกกี่กออหยังประมาณ ผมลืมคำอ่านเพิ่นเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนี่ยครับ เพิ่นว่าเฮ็ดจังใดจังสิได้มื้อละหมื่นปลูกจักกอเฮ็ดจักไรครับ เอฟ ซี เอ่อเป็นคำถามที่มุ่งมั่น เอ่อมันคือจังสี่เนาะครับ เอฟ ซี ครับ ผมแนะนำให้ เอฟ ซี เอ่อมีแนวทางในการเรียนรู้และก็สร้างอาชีพครับ ส่วนรายได้ที่ว่าเดือนละหมื่นหรือว่ามื้อละหมื่นอีหยังประมาณนี้ที่ว่าเดือนมื้อละหมื่นผมขอตอบว่านั่นขึ้นอยู่กับความสามารถของ เอฟ ซี ครับผม ผมสิบอกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย แต่ในการที่ทำมากนั้น มันก็จะได้ทำเยอะ ซึ่งความสามารถของ เอฟ ซี ที่ว่าเนี่ยต้องดูความสามารถของตัวเองครับ เอฟ ซี เนี่ยครับ เห็นหน่อไม้บ่ผมจะเบิ่งเพิ่นหัวกระแท่งขึ้นมากวดให้เบิ่งเลย นี่เก็บมื้อนี่แหละ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่มีนาคม ช่วงนี้เอาเดี๋ยว เอาเว้าเรื่องคำถามของ เอฟ ซี เฮาก่อน เดี๋ยวมันสิไก่แล้วมันก็สิลืม ความสามารถของแต่ละคนบ่คือกันครับ เอฟ ซี ครับเฮาอยากได้หลายเฮาก็ทำหลายเฮาอยากได้หน่อยเฮาอยากมีความพอดีเฮาก็ทำแต่แต่แต่พอดีครับเอานี่ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งนับหน่อครับหนึ่งหนึ่งนับหน่อสองนับหน่อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับมีแต่หน่อครับ เอฟ ซี ผมตื่นตั้งแต่ตีสองครับเมื่อเช้านี้ผมตื่นตีสองเก็บหน่อไม้เสร็จ ไปส่งลูกค้าที่ขอนแก่นกลับมาถึงบ้านบ่ายสองโมงคนหนึ่งแลนออกมาหดน้ำคนหนึ่งเฝ้าออกมาหดน้ำครับคนหนึ่งแลนไปเปิดน้ำอยู่สวนเงาะคือทุกสิ่งทุกอย่างแลนต้องแบ่งหน้าที่ปันเวลากัน ผมอยากจะแยกร่างได้เสียเหลือเกิน ไปทั้งซ้ายไปทั้งขวาเพื่อที่สร้างรายได้มื้อละหมื่นคือ เอฟ ซี เขาถาม มันใช้เวลาครับ ผมอยากสิเฮ็ดได้จังซั่นล่ะ แต่ ผมที่ผมทำนะผมมีความสุขอยู่แล้ว เอานี่เบิ่งซะก่อน ผมสวัสดีหลาย เนี่ย ที่ดันมุยุมิงิอยู่นี่ก็คือหน่อไม้ครับ เอฟ ซี นะเปิดให้เบิ่งเห็นบ่ มีแต่หน่อไม้ เห็นปลายหน่อไม้บ่ครับ นี่คือหน่อไม้ สวนไผ่สดิ้งเป็น ไม่ใช่ศูนย์ เอ่อ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่อยู่สบายเป็นปลูกหน่อไม้สดิ้ง ไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้ ของหน่วยงานใดหรือหน่วยงานหนึ่ง ครับ เอฟ ซี เอาตรงเบิ่งทางนี้จังสิบ่ย้อนแสง เห็นหนอบ่ครับ สวนของเฮา แนะนำ แนะนำการมีรายได้และการสร้างอาชีพ ครับ เอฟ ซี เอ่อต้องต้องทำความเข้าใจครับ ถ้าคือที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีรายได้ คนที่ยังขาดรายได้ครับ เอฟ ซี ครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้แนะนำ คนที่รวยแล้ว เจ้าสิมาญาติเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังครับรายได้มื้อละหมื่นสองหมื่นกันเจ้า อันนี้นะ ไปหาซื้อหุ้นครับ นอนเล่นนอนพีกนอนซื้ออยากได้หลายซื้อหลายอยากได้หน่อยซื้อหน่อย แต่ขาดสิถ้าเฮ็ดสวน หน่อไม้แล้วนะ อยากมีรายได้วันละหมื่นครับผมแนะนำเลยหนึ่งร้อยไร่ จักก่อกับคูดกันเข้าไป ไร่ละสองร้อยกอเอาก็ว่าไปครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าสามารถ เฮ็ดได้ตทุกมือบ่ครับ ทำเยอะได้เยอะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยครับ เอฟ ซี สวนไผ่อยู่อยู่สบายเนี่ยตรงประเด็น ตรงประเด็น อยากได้มากเราทำมาก ส่วนผมเนี่ยผมผมมีความพอใจผม เฮ็ดซ้ำนี่ผมก็มีความสุขในใน ในรายได้ของผม นี่ก็คือขี้งัวสั่งมาไว้แต่ใส่ต่อไปครับ เป็นอย่างจังมาเทละหน่อยเพราะว่าเฮา สั่งเฉพาะ คอก คอกนี่เพิ่นขายขี้งัว แบบมาตรฐาน เดี๋ยวผมสิยกตัวอย่างให้ฟังแล้วก็เว้าให้ฟังว่า มันลักษณะเดียวกันกับการเราขายการที่เราเอาหน่อไม้ไปขายแล้วเราทำหน่อไม้ที่สวยงาม ไม่โกงน้ำหนัก ตัดแต่งไอ้หมองคอแก่ออกเหลือแต่หมองอ่อนๆไปขายเพิ่นแล้วทำให้ลูกค้าประจำอยู่กับเราตลอด นี่ก็เช่นกันครับขี้งัว ผมสั่งมาจากคอกงัวประจำ เพิ่นเอาขี้งัวเต็มๆบ่มัดปากครับ เอฟ ซี ปุ๋ยละสามสิบบาทเบิ่งดู ปุ๋ยบักใหญ่ ว่าจะเป็นปุ๋ยมงกุฎปุ๋ยยูเรียอีหยังเพิ่นใส่ให้เลย เอาซ้ำเพิ่นยกไว้ แล้วก็มีแต่ขี้งัวล้วนๆครับ เอฟ ซี ขี้งัวล้วนๆเลยบ่มีดินปนจักหน่อย นี่เราเกิดความประทับใจทำไมเราถึงสั่งขี้วัว อ่าคอกเดียว ได้หน่อยเขาก็ค่อยๆสั่งไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับการค้าขาย หน่อไม้ก็เช่นกันครับ เอฟ ซี คือกันเลย เขาขายหน่อยๆขายไปเรื่อยๆ เออบ่ว่า บ่ว่าท่านสิปลูก อ่าร้อยไร่สองร้อยไร่ครับ เอฟ ซี อ่าพูดถึงหน่อไม้ เจ้าสามารถผลิตสินค้าออกมาให้มัน อ่าถือใจ เอฟ ซี เอ่อเอ่อแม่ค้าเฮาบ่เบิ่งดูดิ นี่ครับผลิตออกแล้ว เบิ่งดู กอหนึงนี่ นี่นี่ลำลำนี่ลำนี่ ออกน้อยเฮาได้สามหนอผมเห็นบ่ เห็นบ่ครับหนึ่งกิโลเลยเด้นี่กอนี่ กอนี้หนึ่งกิโล ตอบคำถาม เอฟ ซี เฮาคือกันครับว่า อ่าแต่ละกอ ไปเรื่อยๆ เอฟ ซี เฮาถามหลายหลาย ตอบ เอฟ ซี คำถาม เอฟ ซี เฮาไปเรื่อยๆว่า หนึ่งกอ เก็บได้กอละเฉลี่ยหนึ่งกิโลไหมครับ นี่ครับผมให้เบิ่ง ประมาณสี่หนอกิโลครับ สำหรับหน่อไม้สะดิ้ง สี่หน่อห้าหน่อกิโล ครับ เอฟ ซี บางกอก็คือได้หลายกว่าหนึ่งกิโลครับ เอฟ ซี เท่ากับมาเฉลี่ยใส่กอละครึ่งกิโล ประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ หน่อไม้สะดิ้งเป็นหน่อไม้สร้างรายได้ให้กับสวนไผ่อยู่สบาย เป็นรายได้หลัก ผมไม่บอกว่า เดือนหนึ่งผมได้รายได้เท่าใด แต่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็อยู่สบายได้ครับ เอฟ ซี ผมไม่ได้บอกว่าผมมีรายได้วันละหมื่นสองหมื่นโอ้กันปานนั้นผมก็รวยกันแล้วเนาะ เท่าใด เอฟ ซี จังสี่เข้าใจคือว่า ความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันคือว่าล่ะครับ ผู้ลางคนต้องการแค่พออยากพอกิน นี่คือจุดประสงค์ของ อ่าการทำคลิป เกี่ยวกับการแนะนำการสร้างอาชีพของสวนไผ่อยู่สบายครับ ผมอยากให้ทุกคนมีอาชีพเฮ็ดแล้วก็อยากให้ให้คน อยากให้ เอฟ ซี เฮาที่มารับชมเนี่ย มีอยู่มีกินแล้วก็มีรายได้เหลือเก็บนิดหน่อย แค่นั้นแหละครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าเอ่อมาทำสวนไผ่ด้วยกันแล้วจะจะรวย จะรวยรวยรวยไม่บ่ได้ว่าเด้อ เอฟ ซี เด้อ คือเราทำแล้วเรามีอาชีพทำโดยที่เราไม่ต้องไปรับจ้างใครครับ เอฟ ซี แค่แค่นั้นจริงๆครับ โปรดเข้าใจครับ เอฟ ซี โปรดสงสาร และก็เข้าใจ <laughs> สวนไผ่อยู่สบายด้วยว่า เรามาแนะนำแนวทางการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ ถึงมันจะไม่เยอะหรือถึงมันจะไม่มาก แต่เราก็เต็มใจที่จะแนะนำครับ ส่วนคนที่อยากได้เยอะ เออผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง คือต้องทำสุดความสามารถนั่นแหละครับ เอฟ ซี เฮาต้องเฮ็ดสุดความสามารถของเฮา เฮาอยากได้มือเท่าใด อืมของผมนี่ ก็คือต้องทดลองครับ ผมบ่ได้การันตีว่าเออได้มือละเท่านั้นเท่านี้ครับ แต่ว่าทำแล้วมีอยู่มีกิน อ่ามีเงินใช้ กินอิ่มนอนหลับซ้ำนี่ผมก็มีความสุขแหละครับ เอฟ ซี ครับ อ่าฝากบอก เอฟ ซี ทุกท่านว่า เราทำอาชีพอะไรก็ได้ ถ้าเราทำแล้วมันบ่ลำบากทำแล้วไม่ลำบากจนเกินไป แล้วก็ทำแล้ว ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ขอให้มีใจรักแล้วก็มีความสุขครับ ท่านอย่าเอาเรื่องเงินมาการันตีว่าต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้ นั่นแสดงว่าถ้าบ่ได้ตามเป้าพวกเจ้าสิมีความทุกข์ครับ เอฟ ซี กลายเป็นว่าสวนไผ่อยู่สบายแนะนำแบบในทางที่ผิดอีกบ่แม่นเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เราแค่ทำให้มันพอดี พออยู่พอกินครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือสวนไผ่อยู่สบาย แล้วก็ออกหน่อแล้ว สงกรานต์นี่ เอาเต็มที่เลย ออกเต็มที่ ไผ่สะดิ้ง สวนไผ่สะดิ้ง สวนไผ่อยู่สบาย เฮ็ดหนอออกให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งว่าหน่อไม้เฮาออกอีหลี ว่าหน่อไม้เฮาออกได้เดือน มีนาคมอีหลี สิบสี่ มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เอฟ ซี สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ